ที่รัก
ว่าไงครับ
ถอดชุดให้หน่อย
อะไรนะ
ถอดชุดให้หน่อย
ได้เลย
ไม่ใช่ ข้างบน
อ๋อเหรอ
ซิปอยู่ข้างบน โอ้ยหายากนะผู้ชายแบบเนี้ย ชายที่จะรักเราจริง
โอ้
ที่จะมาว้าย ปิดตาก่อนปิดตา
ทำไมอ่ะ
อย่าจก
ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเธอเห็นแผ่นหลังเขา
ขอดูมุกหน่อย
เรายังไม่ได้แต่งงานกัน
ขอดูมุกหน่อย
มุกบ้าอะไรอยู่หลัง
มุกที่ฝังอยู่อะ
เฮ้ย
เร็ว
บ้าอีบอด มุกบ้า
ๆมุกสองสองเม็ดอ่ะ
ไป ปิดตาด้วยเวลารูดซิปข้างหลังเมีย หมดหน้าที่แล้วสวยไหมเขาสวยไหมวันนี้
สวย
สวยแค่ไหน
สวยมากแต่ขอดูมุกหน่อย
อีบอด
ขอดูมุกหน่อย
บอดอย่ามาทะลึ่ง
เร็ว
โอ๊ยหลุดโอ้ยหลุดหลุดชุดหลุดอีบอด อีฟัด
ขอดูมุกหน่อย
พ่อดูฟอร์ดสิคะดูฟอร์ดดูลูกพ่อแกล้งหนูแม่ช่วยหนูด้วย
เจ๊
จะฟ้องพ่อกับแม่เธอไอ้